สวัสดีค่ะทุกคน 大家好 วันนี้นะคะ กลับมาตามคำเรียกร้องอีกครั้งนะ หลังจากครั้งก่อนนะคะทำทายคำศัพท์ HSK ระดับหนึ่งไป วันนี้เราจะมาทำทายคำศัพท์ HSK ระดับสองกัน เดี๋ยวมีคำว่าอะไรกันบ้าง วันนี้มี สิบ คำนะคะ มาลองทายกันเลย ใครทายได้กี่ข้อบอกกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำที่หนึ่งกันนะคะ คำแรกนะคะคำใบ้ก็คือตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนนะคะ มีใครคิดออกไหมว่าภาษาจีนพูดว่ายังไง อ่ะลองคิดดูนะคะ ใครคิดออกแล้วตอบมาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเฉลยกันเลยคำว่ากลางคืนหรือว่าตอนเย็นนะ ภาษาจีนจะพูดว่า晚上晚上มีใครตอบถูกไหมคะ อ่า晚上แปลว่าตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนนะคะ อ่ามาดูคำที่สองกันบ้างนะคะคำที่สองเนี่ย อ่าขึ้นและคำใบ้นะคะ จะหมายถึงการเริ่มหรือว่าการเริ่มต้นนะคะ เกี่ยวกับคำว่าเริ่มหรือว่าเริ่มต้นนะคะ อ่านี่คือคำใบ้นะคะ โอเค มีใครตอบได้หรือยังเอ่ย อ่าเฉลยนะคะ คำนี้คือ开始开始开始แปลว่าเริ่มต้นนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันคำที่สามเลยนะคะ คำที่สามเนี่ย ภาษาไทยจะแปลว่าเตรียมหรือว่าเตรียมพร้อมนั่นเอง อ่า มีใครคุ้นคำนี้ไหมคะ เตรียมหรือว่าเตรียมพร้อม อ่า โอเค เฉลย 准备准备准备โอเค เดี๋ยวเราไปต่อคำที่สี่กันเลยนะคะ คำที่สี่เนี่ยจะแปลว่า หวังหรือหวังว่านะคะ หวังหรือหวังว่าข้อนี้ยากนิดนึงนะคะ ข้อนี้ยากนิดนึง มีใครตอบได้ไหมคะ อ่า โอเค คำตอบที่ถูกคือ希望希望อีกรอบนะคะ希望นะคะ希望ตัวนี้ก็จะแปลว่า หวังหรือว่าหวังว่านะคะ โอเค ต่อไปคำที่ห้านะคะ คำนี้เนี่ยใช้บ่อยเหมือนกันนะทุกคน อ่าคำแปลนะคะ ภาษาไทยแปลว่า ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว นี่นะคะคำใบ้ โอเค คำตอบนะคะคือ去年去年去年ไม่ใช่ชู่เนียนนะคะทุกคน去ออกเสียงว่า去นะคะ ไม่ใช่ชู่นะ โอเค เราไปดูคำที่หกกันเลย คำนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ คำนี้ภาษาไทยแปลว่า ปี หน้า นะคะ ปีหน้า โอเค ปีหน้าภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย เชื่อว่ามีคนตอบได้แน่นอนข้อนี้ อ่าเฉลยนะคะ ปีหน้าภาษาจีนจะพูดว่า明年明年明年นะคะ明年ก็คือปีหน้านั่นเอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อคำที่เจ็ดนะคะคำที่เจ็ดคือแต่ว่านะคะเป็นคำเชื่อมนะคะคำว่าแต่ว่าแต่ว่าภาษาจีนพูดอย่างไรมีใครตอบได้ไหมเอ่ย โอเค เฉลยนะคะแต่ว่าภาษาจีนจะพูดว่า但是但是但是นะคะแปลว่าแต่ว่า อ่ะข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่ายมากข้อแปดนะทุกคนง่ายเวอร์เวอร์ข้อนี้ก็คือร้องเพลงนะคะร้องเพลงภาษาจีนพูดยังไงเอ่ยมีใครตอบได้ไหม อ่านี่ง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันน่าจะเป็นคำที่ทุกคนเนี่ยรู้จักตั้งแต่เรียนภาษาจีนใหม่ๆใช่ไหม ข้อนี้ภาษาจีนพูดว่าช่างเกอ ช่างเกอ ช่างเกอนะคะแปลว่าร้องเพลงนั่นเอง อ่าเข้าสู่ข้อที่เก้ากันแล้วนะทุกคนเป็นไงบ้างแปดข้อแรกตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อเก้ากันนะคะข้อเก้าอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะแปลว่าพักหรือว่าพักผ่อนนะคะพักหรือพักผ่อนภาษาจีนพูดว่าอะไร โอเคเฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือซิวสี ซิวสี ซิวสีนะคะซิวสีก็คือการพักผ่อนนั่นเองและข้อสุดท้ายข้อสิบนะคะ ข้อสุดท้ายทำไมภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ยทำไม อ่าคำตอบก็คือ为什么为什么为什么โอเคค่ะมีใครตอบถูกกันกี่ข้อบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอลาขอลา <laughs> เสียงเพี้ยนบ๊ายบาย